ครับเป็นการ DIY หลอดไฟไล่ยุงครับ ด้วยงบ ยี่สิบ บาทครับ ครับก็สามารถไล่ยุงได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำ ไฟไล่ยุงนะครับ โดยการ DIY นะครับ จาก เป็นกระปุกนะครับ กระปุกใส่ พวกเครื่องปรุงเราอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็วิธีนี้ก็ถือว่าได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะไล่ยุงนะครับ เราก็จะมีสองกระปุกนะครับ ก็กระปุกเล็กนะครับ แล้วก็กระปุกใหญ่นะครับ ก็จะ ใครจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเจาะฝาก่อนนะครับ เจาะฝาเพื่อที่จะ เอาหลอดลงไปนะครับ นี่นะครับ เราก็เจาะรูที่ฝาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ เราก็จะเอาหลอดไว้ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ อีกกระปุกหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองกระปุกนี้ให้ดูนะครับ ครับ ต่อไปเราก็ใช้ปืนกาวนะครับ ทาไป บริเวณ ที่เรา ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดไปนะครับ เพื่อการเวลาเรา เวลาเรามัดไว้นะครับ การเขาจะหลุดนะครับ
มันกินไม่ได้ มันเป็นผงมาแล้ว
นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ผมจะเจาะรูไว้สองรูครับ เพื่อกันไม่ให้เวลาเราเปิดไฟแล้วมันจะมีฝ้าขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ น้ำก็แนะนำให้เป็นน้ำต้มสุกนะครับ เพราะว่า เวลาเราใส่ลงไปแล้วจะไม่เป็นคราบตะกรันเกาะ กระปุกเรานะครับ สาเหตุที่ยุงไม่มานะครับ เพราะว่า ดวงตาของยุงนะครับ เป็นประเภทตะข่ายนะครับ ก็จะทำให้ระคายเคืองตาครับ ส่วน พวกวัวพวกไก่นะครับ อ่าดวงตาเขาจะเป็น อ่าคนละอย่างกับยุงนะครับ ก็ ไม่มีผลต่อไก่ต่อวัวนะครับ เราสามารถไปไว้ในคอกวัวนะครับ หรือ เอาไปไว้ในเล้าไก่ครับ ก็หลอดไฟนะครับ แนะนำให้ใช้วัตต์สูงๆหน่อยครับ อย่างเก้าวัตต์ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะ อ่าแล้วแต่นะครับ เราจะท่วมหลอดไฟมาถึงอ่าบริเวณ อ่าพลาสติกได้นะครับ แต่อย่าท่วมมันเยอะนะครับ หรือใครจะ อ่าใส่ไม่ถึงหลอดไฟก็ได้นะครับ เพราะว่า แสงมาเจอกับน้ำครับ จะเกิดการหักเหนะครับ ก็ทำให้ยุงสายตาของยุงเห็นแล้วรู้สึกปวดตานะครับ ยุงที่ บินมาก็จะหนีไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดไฟดูครับ นี่นะครับ เราก็อ่าได้ไฟ อ่า ไล่ยุงนะครับ ในงบ ยี่สิบ บาทนะครับ เราไปซื้อไฟมา ยี่สิบ บาทนะครับ ครับ ก็หวังว่า อ่าหลายๆท่านนะครับ คงจะชอบนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องลงทุนมากนะครับ ก็ สามารถทดลองทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ว่าเปิดแล้ว แสงเขาจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดกันนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ นี่นะครับ กลางคืนเราเปิดแล้วนะครับ ก็ได้แสงสว่างนะครับ ก็จะออกมา ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการไล่ยุงนะครับ เราจะแขวนไว้ ข้างบนนะครับ หรือจะเอาวางไว้กับพื้นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราแขวนสูงนะครับ ก็จะทำให้ยุงยุงอยู่ข้างล่างครับ ก็จะกัดแข้งกัดขานะครับ ของเราหรือของวัวของไก่เราได้ครับ แล้วก็ จะแขวนไว้สูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ